สวัสดีค่ะ นี่คือที่ผูกผมที่ทำมาจากเศษผ้าพวกนี้นะคะ เศษผ้าอันนี้ก็มาจากชุดนะคะ ซึ่งก็ตัดออกมานะ มีร่องรอยของการเย็บต่อแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เราก็เหลือเยอะ เราก็จะเอาไปทำที่ผูกผมค่ะ มาดูรีดให้เรียบนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ตัดตัวนี้จะเป็นไส้ไก่ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซน กว้าง ห้า เซนนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นยางยืดเส้นค่ะ ซึ่งจะเป็นเส้นเล็กนะคะ ตัวนี้ก็จะตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาดูความกว้างกันค่ะ กว้างอยู่ที่ แปด มิลนะคะ แล้วก็เราจะตัดให้มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ และต่อไปปากกานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปากกาที่หมึกสามารถลบได้ด้วยน้ำแล้วก็ความร้อนนะคะ ก็เวลารีดผ้าอย่างเงี้ยหมึกเขาก็จะออกนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเอาไปล้างน้ำเงี้ยนะ ผ้าที่ขีดด้วยปากกาตัวนี้นะหมึกก็จะออกนะคะ ทดลองมาแล้วนะ เราก็จะเอาปากกาตัวนี้เอาไว้ขีดเส้นนะคะ และต่อไปเราก็จะพับครึ่งตามแนวยาวแบบนี้นะคะ ใช้เข็มหมุดกลัดไว้แบบนี้ แล้วก็เราจะใช้เข็มสอยในการเย็บผ้านะคะ ใครที่มีจักรเย็บผ้าก็สามารถเย็บได้เลยนะคะ โอเค เราก็จะใช้ปากกาในการขีดนะ ติ๊กเป็นเส้นแบบนี้ไว้นะคะ ก็ประมาณครึ่งเซนนะ เราจะติ๊กแบบนี้ไปจนสุดผ้าเลยนะคะ จากนั้นเราจะใช้เข็มสอยในการเย็บนะ อันนี้เราจะเย็บแบบถอยหลังนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีจักรเย็บผ้าก็เย็บได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะเย็บไปตามเส้นปะที่เราขีดไว้ค่ะ เมื่อมาถึงช่วงปลายสุดท้ายเราก็จะทำการปิดโดยการมัดปมนะคะ เอาเส้นด้ายขึ้นมาพันที่เข็ม สองสาม รอบ แล้วก็ดึงขึ้นไปเป็นปมค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะกลับไส้ไก่กันค่ะ คราวนี้เราก็จะใช้เข็มกลัดนะคะ สอดไปที่ช่วงปลายของตัวไส้ไก่ แล้วก็จะใส่ยางยืดสอดเข้าไปพร้อมด้วยเลยนะคะ เนื่องจากเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็นลื่นๆนะคะ ก็ทำให้เรากลับไส้ไก่ได้ง่ายค่ะ อย่าเพิ่งกลับไส้ไก่จนหมดนะคะ ให้เหลือตัวปลายของยางยืดไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะนี้เราก็จะนำเข็มกลัดมาเสียบเจ้าตัวยางยืดตัวด้านปลายนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยดึงไส้ไก่ออกมาอีกทีนึงนะคะ นะ เราก็ดึงออกไปแบบนี้นะคะ คราวนี้ก็ดึงกลับด้านออกมาจนหมดเลยนะคะ คราวนี้เราก็จะนำเข็มกลัดออกนะ ออกทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็นำปลายของเส้นยางยืดทั้งสองเนี่ยมาผูกกันค่ะ ต่อไปก็จะใช้เข็มเย็บในช่วงของตัวทบกันนะคะ อันนี้เราก็จะซ่อนปลายผ้าเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็เย็บโดยรอบค่ะ ต่อไปเราก็จะทำโบโดยการเตรียมผ้าแผ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยี่สิบสามคูณยี่สิบสาม เซนนะคะ แล้วก็พับทบกันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะพับทบมุมแบบนี้เพื่อขีดส่วนกลางไว้ จากนั้นใช้กรรไกรตัดในช่วงของทบแยกชิ้นส่วนของสามเหลี่ยมออกจากกันค่ะ คราวนี้ก็แบ่งช่องสำหรับการกลับผ้าสามเหลี่ยมนี้ออกมาหลังจากการเย็บนะคะ อันนี้เราก็จะเหลือไว้ประมาณสี่เซนนะคะ และที่กากบาทไว้นี่คือตรงนี้ไม่ต้องเย็บนะคะ จากนั้นเราจะวัดจากขอบผ้าโดยรอบก็คือครึ่งเซนนะคะ ใครจะเหลือเยอะไว้กว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะเว้นช่องในช่วงของตัวที่เป็นกากบาทนะ เราจะไม่เย็บตรงนั้นนะคะ ในการเย็บเราก็จะเย็บเหมือนเดิมนะคะ โดยการเย็บแบบถอยหลังค่ะ เมื่อเย็บเป็นสามเหลี่ยมแล้วเราก็กลับด้านที่ถูกออกมาข้างนอกนะคะ จากนั้นตัดแผ่นสี่เหลี่ยมเจ็ดคูณสี่เซนแล้วก็พับตามยาวแบบนี้แล้วก็เย็บทางด้านยาวนะคะ จากนั้นนำผ้าสามเหลี่ยมมาเย็บตรงช่วงกลางเพื่อที่จะทำเป็นโบค่ะ คราวนี้นำชิ้นส่วนของยางยืดมาเย็บติดค่ะ จากนั้นนำไส้ไก่อันเล็กมาเย็บติดในช่วงกลางของโบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ